สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ป 4 ทีเด็ดกับ KICKOFF ก่อนเกมวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2518 เป็นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกิน 21 ปีครับ วันนี้ก็จัดให้ 4 คู่เหมือนเดิมครับ มีคู่ระหว่างยูเครนพบกับเดนมาร์ก สาธารณรัฐเช็กพบกับอังกฤษ เยอรมนีพบกับสโลวีเนีย และฟินแลนด์พบกับเนเธอร์แลนด์ครับ ก่อนอื่นขอฝากพี่ทุกคนกดติดตามกด Subscribe กับช่องเราไว้กันด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับยูเครนพบกับเดนมาร์ก สถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ก็เจอกันมา 7 ครั้ง ยูเครนชนะ 2 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง และแพ้ไป 4 ครั้งครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดยูเครนชนะ 1 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง และแพ้ไป 1 ครั้งครับ ล่าสุดยูเครนชนะสเปน 1-0 แพ้โปแลนด์ 3-2 เสมอกับสโลวีเนีย 1-1 เสมอกับอิตาลี 2-2 และเสมอกับโปรตุเกส 3-3 ครับ ส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กนะครับ 5 นัดชนะ 1 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดเสมออิตาลี 1-1 เสมอโปแลนด์ 3-3 แพ้กับสเปน 2-1 แพ้เยอรมัน 3-0 และชนะไอร์แลนด์ 2-0 ครับ ทีมU21 เดนมาร์กเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม แต่ดูเหมือนช่วงเตรียมทีมจะยังขาดขาดเกินๆครับ โดยลงเตะกระชับมิตร4แมตช์ปรากฏว่าไม่ชนะใครเลยกับผลเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้ง เกมรับที่เสียประตูทุกแมตช์ทำให้ยูเครนอาจได้เปรียบจากตรงจุดนี้ครับยูเครนเอาตัวรอดตีตั๋วมาได้แบบหวุดหวิดด้วยฐานะอันดับ 2 ที่ดีที่สุดครับ ผลงานในช่วงทดสอบทีมถือว่าค่อนข้างดี จากการผ่าน 5 นัดด้วยผลชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 แถมในการเก็บชัย 1 ครั้ง คือการพลิกเอาชนะทีมชาติสเปนมาได้ 1-0 วันนี้เลยมองว่ายูเครนจะมาเก็บชัยไปได้ครับ ผมให้ยูเครนชนะ 2-1 ครับ คู่ที่ 2 ครับ สาธารณรัฐเช็กพบกับอังกฤษ ทั้งคู่เคยเจอกันมา 7 ครั้งนะครับ สาธารณรัฐเช็กชนะ 1 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง และแพ้ไป 5 ครั้งครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดเช็คชนะ 2 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 1 ครั้งครับ ล่าสุดแพ้กับนอร์เวย์ 2-0 เสมอกับสเปน 2-2 เสมอเบลเยียม 1-1 ชนะเบลเยียม 2-0 และชนะลิทัวเนีย 3-0 ครับ ส่วนทางฝั่งของอังกฤษนะครับ 5 นัดชนะ 2 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และแพ้ไป 1 ครั้งครับ ล่าสุดเอาชนะโปรตุเกสได้ 4-2 แพ้กับฝรั่งเศส 5-3 เสมอเนเธอร์แลนด์ 1-1 เสมอสเปน 0-0 และชนะอาเซอร์ไบจาน 7-0 ครับเช็คเข้ารอบมาได้แบบหวุดหวิดจริงๆ จากการเพย์ออฟครับ ส่วนผลงานเตรียมทีมในเกมกระชับมิตร 2 นัด จบเสมอทีมชาติสเปน 2-2 และส่งท้ายด้วยการแพ้ทีมชาตินอร์เวย์ 2-0 ครับ ดูแล้วเกมรับไม่ค่อยดีครับ แล้วในวันนี้ยังเจองานยากอย่างทีมชาติอังกฤษU21 ที่ขุมกำลังแน่นทุกโซน โดยล่าสุดในแมตช์อุ่นเครื่องก็เอาชนะทีมชาติโปรตุเกสมาได้ 4-2 และที่สำคัญในตอนนี้คือลีกปิดแล้วทำให้เหล่านักเตะหลายคนที่เป็นตัวจริงของสโมสรในพรีเมียร์ลีกพร้อมลุยกันแบบเต็มที่ในวันนี้ครับ ดูแล้วนัดแรกของทัวร์นาเมนต์น่าจะเป็นการประเดิมชัยแรกของเยาวชนอังกฤษผมให้อังกฤษชนะ 2-0 ครับ คู่ที่3ครับเยอรมนีพบกับสโลวีเนีย ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่2ครั้งแล้วครับเยอรมนีชนะไป1ครั้งและเสมอ1ครั้งครับ มาดูที่ผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ5นัดเยอรมันชนะ3ครั้งเสมอ2ครั้งครับล่าสุดชนะสเปน 3-1 ชนะสโลวาเกีย 1-0 เสมอกับฝรั่งเศส 2-2 ชนะเดนมาร์ก 3-0 และเสมอกับโปแลนด์ 3-3 ครับส่วนทางฝั่งของสโลวีเนียนะครับ5นัดชนะ1ครั้งเสมอ3ครั้งและแพ้ไป1ครั้งครับล่าสุดแพ้กับฟินแลนด์ 1-0 เสมอกับยูเครน 1-1 เสมอกับออสเตรีย 1-1 ชนะไซปรัส 2-0 และเสมอกับฝรั่งเศส 1-1 ครับ ทีมชาติเยอรมันรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ลงกระชับมิตรเตรียมทีมทั้งหมด 4 แมตช์ครับ โชว์ฟอร์มแกร่งสมราคา แบบไร้พ่ายด้วยผลชนะ 3 เสมอ 1 จุดเด่นอยู่ตรงที่แนวรุกครับ ซัดรวมๆไป 9 ประตู แต่เกมเปิดทัวร์นาเมนต์ในวันนี้ที่เล่นที่สนามกลาง เชื่อว่ายังต้องการเวลาปรับตัว อาจจะทำให้ฟอร์มผิดเพี้ยนไปบ้างครับแม้ฝั่งทีม U21 สโลเวเนียถูกมองว่าเป็นทีมรองเรื่องชื่อชั้น แต่สโลวีเนียก็ผ่านเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มเหมือนกัน ดูจากสถิติ 10 แมตช์ก่อนหน้านี้ จบที่ผลชนะ 4 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง และแพ้ไป 2 ครั้ง และจุดเด่นสำคัญของสโลวีเนียมีเกมรับที่เหนียวแน่นเอาเรื่องครับ ไม่มีเกมไหนเลยที่เสียประตูเกิน 1 ลูก ตรงจุดนี้มองว่าสโลวีเนียอาจทำให้เยอรมันต้องเหนื่อยหน่อยในการได้สกอร์ วันนี้ผมขอมองว่าสโลวีเนียยันเสมอได้1-1ครับ และคู่สุดท้ายครับฟินแลนด์พบกับเนเธอร์แลนด์ ทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นทางด้านของฮอลแลนด์เอาชนะไปได้ทั้งหมด 5 ครั้งเลยครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ 5 นัดฟินแลนด์ชนะ 3 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ ล่าสุดชนะสโลวีเนีย 1-0 แพ้กับจอร์เจีย 4-2 แพ้กับนอร์เวย์ 2-1 มีชนะนอร์เวย์ 5-1 และชนะมอนเตเนโกร 2-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะครับ 5 นัดชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครับล่าสุดชนะไอวอรี่โคสต์ 3-0 ชนะโรมาเนีย 2-0 ชนะอิตาลี 2-1 เสมอกับอังกฤษ 1-1 และเสมอกับสโลวาเกีย 3-3 ครับ ฟินแลนด์มีโอกาสลงเตะกระชับมิตร 2 นัด จบแพ้จอร์เจีย 4-2 และเฉือนชนะทีมชาติสโลวาเนีย 1-0 ครับสำหรับยกแรกของศึกยูโร 2026 รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ฟินแลนด์ถูกมองว่าเป็นรองทีมฮอลแลนด์อยู่ครับ เพราะฮอลแลนด์ในการอุ่นเครื่อง 5 แมตช์ผ่านมาแบบไร้พ่ายด้วยการกวาดชัยรวด 3 นัดท้าย โดยเฉือนชนะอิตาลีมา 2-1 และชนะโรมาเนีย 2-0 ตบท้ายด้วยการถล่มเยาวชนทีมชาติไอวอรี่โคสต์มา 3-0 เท่ากับ 3 เกมกดไป 7 ประตู ดูจากตรงจุดนี้แล้ว คืนนี้น่าจะเป็นงานยากของทีมฟินแลนด์ครับ นัดนี้ผมให้ฮอลแลนด์ชนะ 2-0 ครับ สรุปสเต็ป 4 ทีเด็ด KICKOFF ก่อนเกมวันนี้นะครับ คู่แรกยูเครนพบกับเดนมาร์กผมให้ยูเครนชนะ 2-1 ครับ คู่ที่2สาธารณรัฐเช็กพบกับอังกฤษ คู่นี้ให้อังกฤษชนะ 2-0 ครับ คู่ที่3เยอรมนีพบกับสโลวีเนีย ผมให้สโลวีเนียเสมอ 1-1 ครับ และคู่สุดท้ายฟินแลนด์พบกับฮอลแลนด์ คู่นี้ผมให้ฮอลแลนด์ชนะ 2-0 ครับ สำหรับสเต็ป 4 ทีเด็ดในรับทรัพย์วันนี้ก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรม รวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ